โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ combo นะฮะ skill ของไคมง ของคลาส Kung-Fu Master นะฮะ โดยทำไงให้รีด damage ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับการลงคนเดียวนะฮะ หรือ การโซโล่หรือว่าการไปลงมุชินนั่นเองนะฮะ ก็วิธีทำก็คือหลักๆเลยคือจะมี skill tab ครับ skill tab นั่นก็คือ skill buff รวบรวมจิตต่อสู้ครับผมให้ up ไปทางขวาครับ อันนี้สำคัญที่สุดครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่จำเป็นครับ ถ้าจะมีก็จะมี skill เลข4ครับผม เปลี่ยนเป็นเพิ่ม damage ครับ แล้วก็ ก็จะไม่มีแล้วครับ เปลี่ยนเป็นเลขตัว F ก็ได้ครับ เป็นเพิ่ม damage ด้วยก็ได้ครับ ประมาณนี้ฮะ วิธีใช้ครับ เราก็เปิด skill ด้วย ตัว tab ก่อนครับ ให้ buff ขึ้นมา ซึ่งพอ buff ขึ้นมาปุ๊บ จะเป็นการ buff ที่ส่งผลต่อเราคนเดียว ถ้าเกิดว่าเรา up ไปทางด้านขวาสุดครับผม เพราะมันจะเนี่ยครับเสริมแกร่งเดี่ยวครับ แต่ถ้าเราลงเป็นปาร์ตี้ก็ควรที่จะ up ไปทางกลางครับผม วิธีใช้ครับผม กด skill tab ขึ้นมา1ครั้งครับ จากนั้นให้กดตัว V ครับ แล้วตามด้วยเลข2ครับ แล้วตามด้วยเลข4ครับ แล้วตามด้วยตัว X ครับ แล้วก็ตามด้วยเลข4แล้วก็ X แล้วก็4แล้วก็ X แล้วก็4แล้วก็ X จนประตูไคมงครบทั้ง4ขั้นครับ เดี๋ยวลองทำตามนี้ดูนะครับ tab ครับ V 2 4 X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  ประมาณนี้ครับ ถ้าจังหวะที่เราเลข4ไปแล้ว skill cooldown เลข4ยังไม่มาตอนเรากด X ไปแล้วให้กดเลข2 1ทีก็ได้ครับ เพื่อเป็นการ burst damage ที่เยอะที่สุด หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือการ burst skill ไคมงโดยที่ ไม่กด buff ครับ ก็ จะมี skill ทั้งหมด4 skill ที่ต้องใช้ครับหลักๆ นั่นก็คือ 1 เลยคือ skill เลข4ตอน ติด critical ครับ นั่นคือ skill กระโดดถีบครับ เป็น skill สักครู่นะครับ ผมก็จำไม่ได้ครับ skill เลข4 อันนี้ครับ นี่ลูกเตะเพลิงโลกันครับ เลข4เนี่ยฮะ สกิลนี้จะเกิดผลนะครับ เมื่อติด critical ครับ จากฝ่ามือปราณครับ เมื่อใช้แรงกระแทกครับ หรือเมื่อโจมตีถูกเป้าหมายครับ โดยการกดเลข2ครับ นั่นก็คือ กดเลข2ปุ๊บ เลข4จะขึ้นมา ฮะ เราจะเปิดไคมงด้วยเลข4เสมอ เพราะ สกิลเลข4จะ cooldown ไวที่สุดครับ มองด้านซ้ายจอครับ เลข4จะ cooldown แค่9วิครับ8วิเท่านั้น เพราะเมื่อเราสกิล combo อื่นเสร็จหมดแล้ว เลข4จะวนกลับมาต่อครับ แล้วเราสามารถจบที่ประตูที่4ได้ครับ วิธีการใช้ครับ 2 ครับ 4 x 4 x 2 1 คลิกขวาครับ x 2 2 f 4 x x ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดอยากให้ burst damage แรงขึ้นก็กดตัว V ไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าสกิลตัว V เมื่อเราอัพไปทางกลางครับ จะทำให้ burst damage ได้ค่อนข้างเยอะครับ หรืออัพไปทางขวาก็ได้ครับ จริงๆอัพไปทางขวาดีกว่าครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะทำสกิลแบบกดตัว V ให้ดูนะครับ รอสกิลไคมงสักครู่หนึ่ง โอเคครับผม เริ่มเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เลข damage ก็อยู่ข้างบนก็ทุกท่านก็ลองดูกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Kung-Fu Master แล้วเราก็ สอบถามมาได้ตามข้างล่างนี้เลยครับ ติชมได้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย